แล้วก็เป็นธรรมดาทุกเสาร์อาทิตย์แบบนี้ค่ะ ที่ทาง T Sport 7 ของเราค่ะ จะได้รับเกียรติพูดคุยกับทางสมาคมรวมไปถึงนักกีฬาในกีฬาชนิดต่างๆค่ะ พูดถึงแนวทางแล้วก็อนาคตของกีฬาชนิดนั้นๆค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากจ่าตรีธีรพงศ์ศิลาชัยค่ะ นักยกน้ำหนักทีมชาติไทยมาร่วมพูดคุยกัน แต่ว่าจะเป็นยังไงไปติดตามในการสัมภาษณ์พิเศษครั้งนี้กันได้เลยค่ะ
ในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลก 2025 ที่นอร์เวย์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ทัพนักกีฬายกน้ำหนักไทยคว้ามาได้ 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และก็ 3 เหรียญทองแดง มี 1 นักกีฬานะครับที่ได้มา 3 เหรียญรางวัลเก็บได้ครบทุกสีนะครับ ทั้งเหรียญทองและเหรียญเงิน และก็เหรียญทองแดงนะครับ วันนี้ T Sport 7 ได้รับเกียรติจากน้องฟ้างนะครับธีรพงศ์ศิลาชัย นักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย ซึ่งเพิ่งจะคว้าแชมป์โลกมาได้นะครับในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก็แน่นอนยินดีกับความสำเร็จนะครับที่ได้มาทั้ง3เหรียญรางวัลนะครับในรุ่นน้ำหนัก 60 กิโลกรัมชายในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกทีนี้ย้อนไปนิดนึงครับในวันที่ลงแข่งขันแล้วก็ได้เหรียญรางวัลมาเนี่ย
ขอบคุณครับ ครับ
มันมีความกดดันมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเราได้เจอคู่แข่งทั้งในเอเชียด้วยกันแล้วก็นักกีฬาฝีมือดีจากทั่วโลกครับ
ครับ ก็ถ้าถามถึงความกดดันใช่ไหมครับก็ มันก็ ไม่ได้กดดันเลยครับ
เทียบสถิติในโอลิมปิกเกมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยยกน้ำหนักในพิกัด 61 กิโลกรัมถูกต้องไหมครับครั้งนี้อาจจะลดน้ำหนักมา 1 กิโลทีนี้เรื่องของโอลิมปิก
ครับ
total เนี่ยครับแล้วก็สถิติแยกทั้ง snatch แล้วก็ clean and jerk เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ
สำหรับสถิติก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งครับแต่ มันมียังมีความผิดพลาดในท่า snatch อยู่ครับเพราะว่า มันครั้งที่สองเนาะครับ129มันแขนซ้ายมันไม่ผ่าน ครับ ก็ยังไม่โอเคกับ snatch เท่าไหร่ครับ
ถามนิดนึงนะครับสำหรับในโอลิมปิกเนี่ยรุ่น 61 กิโลกรัมนะครับพอมาในชิงแชมป์โลกเนี่ยเราถอยมาเป็น 61 กิโลกรัมมันมีความแตกต่างหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าครับในพิกัดน้ำหนักของตัวของธีรพงศ์นะครับ
อ๋อ สำหรับผมมันก็ ลดน้ำหนักแค่โลเดียวผมก็คิดว่าแบบมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าแตกต่างเท่าไหร่ครับ
สถิติในประเภทน้ำหนักรวมครับจริงๆเราก็แพ้จีน 3 กิโลกรัมนะครับช่องว่างตรงนี้ มัน บ่งบอกอะไรครับสำหรับ นักกีฬาจีนกับผลงานของเราอะครับ
ช่องว่างตรงนี้ก็ มันก็บ่งบอกถึงว่าแบบเราควร พัฒนาในท่า snatch ให้เยอะๆครับจะได้สามารถสู้จีนได้ ส่วนมากจีนเขาจะด้อยในท่า clean and jerk ครับ แต่ snatch เขาจะเหนือกว่าเราไปเยอะครับ เราก็ มันก็บ่งบอกว่าเราต้องพยายาม ในท่า snatch ให้มากกว่านี้ครับ
ครับ เพราะว่าถ้าดูในตัวเลขนะครับจากการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกเนี่ย ธีรพงษ์ในท่า snatch เนี่ย129ของจีนเนี่ยได้138เอาชนะเราหลายกิโลแต่ว่าเราก็ทำได้ดีมากๆนะครับในประเทศ
ครับ
Clean and Jerk นะครับซึ่งทำได้ถึง170กิโลกรัมแล้วก็ สถิติได้ดีกว่านักกีฬาจีนถึง6กิโลกรัมนะครับทีนี้ย้อนไปนิดนึงครับจุดเริ่มต้นที่เข้าสู่วงการกีฬายกน้ำหนักนะครับตั้งแต่ระดับเยาวชนมาประสบความสำเร็จได้แชมป์โลกมาแล้วต่อเนื่องทั้งในโอลิมปิกแล้วก็มาคว้าแชมป์โลกใน
ครับ
การแข่งขันครั้งล่าสุดนะครับเริ่มต้นเข้าสู่วงการยกน้ำหนักยังไงครับ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นเล่นฟุตซอลครับแล้วทีนี้เหมือนโค้ชเห็นแววมั้งครับก็เลยแบบดึงมาเล่นยกหนักครับตั้งแต่ สมัยป .5 แล้วครับก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นกีฬาที่ไม่รู้จักครับก็เลยแบบอยากลองเล่นดูครับอีกอย่างก็อยากติดทีมชาติด้วยครับก็เลยมาเล่นดูครับ
ครับเป้าหมายต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ถึง2เดือนแล้วครับในการแข่งขันกีฬาซีเกมครับแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในความหวังในการคว้าเหรียญทองทีนี้มองชาติคู่แข่งในอาเซียนของเราเนี่ยมีนักกีฬาคนไหนที่พอจะเป็นคู่แข่งไหมครับจากอินโดฟิลิปปินส์หรือเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีอินโดที่เป็นคู่แข่งแบบหลักๆเลยครับมีอินโด แล้วก็มีฟิลิปปินส์ครับนี่ครับคือสองชาตินี้คือคู่แข่งหลักๆเลยครับที่ต้องเอาชนะครับ เพราะว่าเราก็ประมาทเขาไม่ได้ครับบางทีเขาก็ เก็บตัวซ้อมอยู่ก็ได้เพราะว่าชิงแชมป์โลกเขาก็ไม่ได้มานะครับก็อาจจะน่ากลัวอยู่นิดนึงครับ
นั่นก็มีหลายๆองค์ประกอบนะครับเพราะว่ากีฬายกน้ำหนักนี่ต้องรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ตลอดจนถึงวันแข่งขันนะครับข้ามไปในทัวร์นาเมนต์ปีหน้าครับอาจจะได้เจอกับนักกีฬาจากจีนอีกในเอเชียนเกมครับช่วงระยะเวลาต่อจากนี้จะ
ครับ
ตั้งเป้าหรือว่ามีการเตรียมตัวยังไงครับ
หลังจากปีหน้าใช่ไหมครับก็จะ ซ้อมแบบพัฒนาในท่า snatch ครับแล้วก็ท่า clean and jerk ไปเรื่อยๆครับก็จะ ตั้งใจซ้อมไปเรื่อยๆครับ จะประคองเหล็กแล้วก็พัฒนาเหล็กให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับจะได้ไม่แพ้เขาครับ
ธีรพงษ์เองก็เล่นยกน้ำหนักมาตั้งแต่ยุวชนเยาวชนจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จนะครับทั้งเหรียญเงินในโอลิมปิกเกมแล้วก็การคว้า3เหรียญรางวัลในศึกชิงแชมป์โลกนะครับ พอใจในผลงานแล้วก็สถิติต่างๆ ในช่วงที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
ก็พอใจมากเลยนะครับว่าที่เราได้เหรียญครับแต่ ถ้าเอาจริงๆผมพอใจกับทุกเหรียญรางวัลที่ผมได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินทองแดงหรือเหรียญทองครับผมพอใจหมดเลยครับเพราะว่า มันก็คือความสำเร็จอย่างหนึ่งของเราครับผมภูมิใจและพอใจทุกผลงานเลยครับ
ท้ายนี้ครับอยากให้เป็นตัวแทนของนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยทั้งประเภทชายและก็หญิงนะครับฝากถึงแฟนกีฬาส่งกำลังใจเชียร์จอมพลังทีมชาติไทยหน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ ทีมนักกีฬาไทยด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันซีเกมปีนี้เดือนธันวาครับก็ จะทำให้เต็มที่ครับไม่ทำให้คนไทยผิดหวังครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับธีรพงศ์ศิลาชัยนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยเจ้าของ1เหรียญทอง1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงนะครับในศึกชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ในซีเกมที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ยกน้ำหนักก็มีชิงชัยกันทั้งสิ้น 14 เหรียญทองนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งสมาคมกีฬานะครับที่เก็บเกี่ยวเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับในโอกาสต่อไปครับ T Sports 7 จะพูดคุยกับนายกสมาคมนักกีฬาหรือว่าผู้บริหารกีฬาท่านใดอย่าลืมติดตามกันครับ
ก็มีการพูดคุยกับนักกีฬายกน้ำหนักนะทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาความหวังของเราในการลุ้นเหรียญทองในซีเกมที่ปลายปีนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ